ตอนเช้าๆนะถ้ามันปวดจะไปวิ่งหนีมันลองนั่งลุยกับมัน ดูมันจะปวดไปขนาดไหนอะไรเงี้ยลองไม่ขยับให้มันบ้าง อิริยาบถมันปิดบังทุกข์มันทำให้มองไม่เห็นความเป็นจริง วิ่งหนีมันก็วิ่งหนีอยู่ทั้งชาติ นะ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้อะไรจริงอะไรปลอม นะ พอมันหนีไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจิตมันจะยอมรับเองนะแล้วจะอยู่ความปวดนั้นได้ นะ ก็จะมีสองอย่างคือหนึ่ง จิตรวมลงไปเป็นสมาธิขึ้นมานะทุกขเวทนาดับไปต่อหน้าต่อตาอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งก็คือ นะจิตไม่ได้รวมลงเป็นสมาธิแต่จิตกับกายจะถอยออกจากกัน นะแยกกายแยกจิตได้แล้วก็จะเห็นอาการปวดนั้นเป็น เพียงสักว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งจิตจะไม่ไปทุรนทุรายไปกับมัน นะ อยู่กับมันได้โดยที่ไม่วุ่นวาย มันเป็นงั้น มาลอง ลุยกับมันดู สู้กับมันดู นะ จะเห็นว่ากายและใจทั้งสองอย่างนี้เป็นเพียงสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริง มีอยู่ชั่วคราวนะเกิดดับเกิดดับอยู่ นะเหมือนความฝัน เหมือนความฝันยังไงความฝันก็มีอยู่ แต่มันไม่จริงแค่นั้นเอง นะพวกเราทุกคนเคยฝันกันทั้งนั้น นะ ฝันแล้วก็ แล้วแต่สภาพจิตภายในนะเพราะความฝันเองก็คืออาการที่จิตปรุงแต่ง หรือเป็นอาการที่จิตมันคิดกันอันเดียวกัน เหมือนความคิดของเรานะมันมีอยู่ไหมมีอยู่แต่มันไม่จริงแค่นั้นเอง นะมีอยู่แล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปความฝันก็อันเดียวกัน นะความฝันมีอยู่จริงแต่มันไม่เป็นเรื่องจริงนั่นเอง ถ้ามันจริงมันต้องอยู่อย่างนั้นนะเที่ยงแท้ถาวรอย่างนั้น มีอยู่แต่มันไม่จริง นะเหมือนสภาพธาตุขันธ์ของเราเนี่ยมีอยู่แต่มันไม่จริง นะถ้าจะไปยึดเอาจริงขึ้นมาก็เหมือนคนที่ต้องฝันอยู่ทั้งวันทั้งคืน นะแต่นี้คนทั่วไปก็ฝันอยู่ทั้งวันทั้งคืนหลับอยู่ก็ฝันตื่นอยู่ก็เพ้อฝันต่อไป นะ ไปยึดเอาว่าเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา รถกูบ้านกู สามีภรรยาของกูลูกกูอะไรเงี้ยไปยึด นะไปหลงละเมอเพ้อพกไว้นี่คือ ความเป็นจริงแต่ที่จริงแล้วเป็นความฝันหรือแม้กระทั่งจะให้กว้างกว่านั้นก็คือ นะภาวะแห่งความเกิดตายทั้งหลายนะความเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเทวดามารพรหมอะไรก็แล้วแต่ นะภาวะเงี้ยเพียงความฝันมันไม่ได้มีอยู่จริงเพราะอะไรเพราะมันมีอยู่เพียงชั่วคราว นะ มันเรานั่งดูมันรู้มันนี่แหละเดินดูมันจะทำอะไรอยู่ก็รู้มันไปรู้ว่าไปที่ไหน ไปที่ความฝันนี่แหละนั่งดูมันจริงๆที่ว่ามันจริงหรือมันเก๊ นะเหมือนเล่นละครนะ นั่งดูละคร ดูทีวีอะไรก็แล้วแต่ นะก็จะเห็นแค่ว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เขาเขียนบทขึ้นมาแล้วก็แสดงไปตามนั้น พยายามที่จะสื่อคนดูให้ รู้สึกว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นเอง นะ หรือแม้กระทั่งเราก็รู้อยู่ว่ามันหลอกแต่ก็พยายามที่จะอินไปกับมัน เพื่อให้มีความรู้สึกสนุกไปกับมันเศร้าไปกับมัน บ้าไปกับมันอะไรก็แล้วแต่ นะ สภาพธาตุขันธ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะต่อให้เราเห็นรูปเห็นนามจริงๆเนี่ยอยู่ภาวะที่มันเหนือจากความเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทั้งหลายเราก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้รูปนามนี้ก็เป็นเพียงความฝันอย่างหนึ่งเป็นเพียงละครเรื่องหนึ่ง เป็นเพียงความคิดอย่างหนึ่งนั่นเองที่จิตเข้าไปปรุงไปยึดขึ้นมา ไม่มีอะไรจริงสักอย่างเลย นี่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เราก็จะบ้าแบกอยู่เงี้ย ทุกข์กับลูกทุกข์กับผัวทุกข์กับเมียอะไรก็ไม่รู้ทุกข์กับวัดเงี้ยนะ ทุกข์กับภาวะที่กูเป็นอยู่ในวัด กูเป็นโน่นกูเป็นนี่อะไรเงี้ยสารพัดแบกเอาไว้ ที่ มันก็เป็นเพียง ของธรรมชาติอยู่อย่างนี้ ไม่แบกมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยถ้าจะว่านะ แบกก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานไปเยี่ยม โยมอายุเก้าสิบสองแล้ว ที่โรงพยาบาล เป็นมะเร็ง ปรากฏว่า ไปนั่งคุยด้วยโยมผู้ชายเนาะ ห่วงใครตอนนี้โอ้ยห่วงลูก ลูกก็จนเกษียณอายุกันแล้วนะใกล้ๆจะเกษียณอายุแล้วสี่ห้าคนบางคนก็เกษียณแล้วบางคนก็ใกล้จะเกษียณแล้ว ห่วงลูก เช็ดน้ำตาป้อยป้อย น้ำตาเข้าน้ำตาออกอยู่เนี่ยผู้ผู้ชายแท้ๆเนี่ยนะ นะอันนี้เพราะอะไรเพราะไปยึดมันเป็นจริงเป็นจังโอ้ยลูกกูลูกกู นะลูกคนนั้นทำไมไม่ไม่มาดูแลทำไมมีแต่ลูกคนนี้ นะพูดยังไงก็ไม่อินไปกับเราเลยนะอินแต่กับความคิดของตัวเองอยู่นั้น นะ บอกโยมไม่ไปดูพ่อแม่คนอื่นมั้งไอ้ที่นอนป่วยอยู่เป็นปีแล้วไม่มีลูกเลย ไม่มีใครมาดูแลเลยก็มีเยอะแยะ นี่ลูกรอบข้างรอบเอวทั้งลูกทั้งหลาน เนี่ยก็ยังไปทุกข์กับไอ้คนที่มันไม่มาดูนะไอ้คนที่มาดูเนี่ยไม่ไม่เห็นมันไงก็ไม่รู้ นะในจิตเข้าไปยึด ยึดเอาความฝันพวกนี้ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆนะ ทุกโศกไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ไว้ที่พวกเราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นทุกข์กับเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งนั้นเลยทุกข์กับกายทุกข์กับจิตตัวเองทั้งนั้นนะถ้าจะว่าแล้วมันเริ่มจากจุดนี้ทั้งหมด ก่อนที่จะขยายวงกว้างออกไปเป็นทุกข์กับคนโน้นทุกข์กับคนนี้ทุกข์กับเรื่องนั้นทุกข์กับเรื่องนี้ ล้วนแล้วแต่ไม่เคยมีอยู่จริงเลยเพราะว่าเรื่องราวต่างๆล้วนแล้วแต่เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถึงบอกให้ย้อนกลับมาดู นะของจริงที่มันอยู่ภายในนี้นะรูปนาม นะของจริงที่มันเก๊ๆนี่แหละของจริงชั่วคราวเนี่ย นะย้อนกลับเข้ามาดูมันให้ได้ นะดูมันดูเข้าไปตรงๆแล้วมันจะไม่มีเรื่องจะต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องไป ขัดแย้งกับใคร พอเห็นทั้งหมดเลยว่าอ๋อไอ้ที่กูไปนั่งฝันว่าทะเลาะคนโน้นเกลียดคนนี้โกรธคนนั้นชอบคนนี้ มันเป็นเรื่องเพ้อฝันทั้งหมดเลย นะจะได้ไม่ไปหลงไปอินกับมันไง ไม่งั้นเราก็บ้าอยู่อย่างนี้แหละคนนั้นว่ากู นะคนนี้ชอบกูคนนี้ชมกูอะไรอยู่งั้นบ้าบอไปเรื่องความฝันอยู่งั้นไม่จบ นะ เพราะฉะนั้นพอเราย้อนกลับมาดูบ่อยๆเราจะเห็นได้เลยว่าโอ้มันมันน่าสมเพชตัวเองนะที่กูไปหลงเกลียดคนนั้นซะต้องนาน ไปหลงชอบคนนี้ซะต้องนานอะไรอย่างเงี้ยนะ นะไปหลงยึดไปหลงถือเอาไว้ นะมันจะตลก มันจะกลายเป็นเรื่องขำๆเรื่องหนึ่งแค่นั้นเอง พอเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นมากขึ้นนะต่อไป นะหันไปทางไหนก็มีแต่เรื่องเบาสบายไม่มีเรื่องต้องแบกต้องหามต้องยึดต้องถือเอาไว้ นะเพราะอะไรเพราะเข้าใจความเป็นจริง นั้นอย่ามัวแต่ไปนั่งเพ้อฝันอยู่ เมื่อไหร่กูจะสงบสักทีเนี่ยเมื่อวานสงบทำไมวันนี้ไม่สงบ นะก็มันเป็นเรื่องของความฝันจะไปเอาอะไรกับมัน นะเมื่อวานฝันดีเหลือเกินลุกขึ้นมายังนั่งยิ้มอยู่เลย นะเมื่อวานฝันร้ายเหลือเกินลุกขึ้นมายังนั่งร้องไห้ไปกับมันอยู่เลยนะเราก็จะตลกตัวเองโอ้กูนี่มันบ้าจริง มันไปนั่งดูทีวีนั่งดูตลกก็ขำแทบตายทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงนั่นแหละ นะดูละครก็เศร้าโศกไปกับมันน้ำตาเข้าน้ำตาออก ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงนั่นแหละ นั่นเวลาที่มันจิตมันหัวเราะมันมาเวลาจิตมันร้องไห้ขึ้นมามันเศร้าโศกอะไรก็นั่งดูมันสิว่าไอ้นี่แค่เรื่องเก๊เรื่องหนึ่งเรื่องที่จิตมันเผลอปรุงแต่ง ปรุงแต่งแล้วก็วุ่นวายไปกับมันเพราะอะไรเพราะขาดสติ ชอบมั่งชังมั่ง นะ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาหลงไปกับมันอยู่นั้น พอทำความเข้าใจกับมันอย่างนี้ได้แล้วมันไม่วุ่นวาย นะไอ้การที่จะเข้าใจได้ก็ต้องเข้าไปนั่งดูมันจนกระทั่งเห็นธรรมชาติของมันว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นะเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่อย่างนั้น นะ ถ้าไปตัดวงจรมันให้ได้ นะเหมือนฟิล์มหนังที่มันหมุนอยู่ถ้ามันยังหมุนอยู่ก็เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้น หยุดมันให้ได้ ตัดแล้วมันก็ขาดอยู่แค่นั้นก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น ว่างจากความยึดถือว่างจากความรู้สึกว่ามีตัวกูของกู ว่างจากความที่จะมีจะเอาจะเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีอะไรจะหยิบจับไว้ได้สักอย่างหนึ่ง จะคว้าไว้ได้สักอย่างหนึ่งเป็นอย่างนั้น มันอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีความจริงนั่นเอง อย่าไปเอาความสงบมาเป็นความจริงอย่าไปเอาความฟุ้งซ่านมาเป็นความจริงอย่ามาเอาไปเอา อะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนี้มาเป็นความจริงทิ้งมันทุกเรื่องแม้กระทั่งความดีทั้งหลายที่แบกกันอยู่ทุกวันนี้ฉันเป็นคนดีฉันเป็นนักปฏิบัติโยนมันทิ้งมั่ง ฉันมันเป็นอย่างงู้นฉันเป็นอย่างนี้โยนมันทิ้งมั่ง ขืนแบกมันไว้อย่างนี้ก็โอ้อย่างนี้ แบกความเป็นคนดีตัวเองนะ ทะเลาะกันเพราะความดีนี่มากกว่าทะเลาะกันเพราะความชั่วนะจะบอกให้ ในบ้านในเมืองนี้เป็นอย่างนั้นกูก็ดี ความคิดของกูดีนะ ไอ้ที่กูทำอยู่นี่รักประเทศชาติบ้านเมืองกูดีกูดีอะไรเงี้ยคนดีกับคนดีทะเลาะกัน ไม่ค่อยมีคนชั่วทะเลาะกันเท่าไหร่ไปดู อ้าวสวดมนต์ มันรวม